ฮัลโหลครับ ครับ ก็อยู่นะ มีงานเหรอครับ ที่ไหนอ่ะ รถพวกเราอ่ะ ถ้าล้างก็ไปได้เลยอ่ะ ถ้าล้างก็ไปได้เลยครับ เสาร์นี้ โอเค เดี๋ยวผมถามพรรคพวกก่อนว่าใครสะดวกบ้างนะ ชลบุรีนะ รู้เรื่องครับ เดี๋ยวส่งข่าว เบียร์ เจ้าของรถอยากเอารถไปงานที่ชลบุรีว่ะ เบส เอารถไปล้าง
GD07 ใช้เวกเกตกระป๋องในการทุบนะ น่าจะเป็นเวกเกตแก้ได้แล้ว แล้วก็เครื่องทำอะไรบ้างครับ ด้วยโบด้วยอ่ะมีอะไรจะฝากเพื่อนๆทางบ้าน
ยิ้มหน่อย หนึ่ง เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน หนึ่ง สอง ยิ้มหน่อยดิ